บรรยากาศกำลังจะมืด ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นกำลังจะมืดแล้ว ฝนตกปรอยๆ ฝนตกปรอยๆ อยู่ที่ไร่ครับผม เห็ดอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ FC ทุกคน ท่ามกลางฝนตกปรอยๆ ครับ อยู่ที่ไร่ อยู่ที่ไร่ มารีวิวเห็ดให้ FC ชมกัน ก่อนอื่นนะ บรรยากาศที่ไร่ครับตอนนี้ อากาศประมาณ 7-8 องศา ฝนตกปรอยๆ ทั้งวันเลย ตกทั้งวันฝน จะมารีวิวให้ FC ชมกันก็ไม่ได้เลยครับ เจอฝนตก เจออากาศหนาวเย็น ทั้งลมทั้งฝน ถือโอกาสก็เลยมา รีบมารีวิวให้ชมกัน ไป มาดูเห็ดกันครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ ลุงไม่ทราบนะ เห็ดเนี้ยพันธุ์อะไร น่ารักน่ารักครับ น่ากินมาก สีแดงๆ นะ นี่ มีหลายอย่างครับ หลายอย่าง หลายเห็ด เห็ดเยอะมากเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่นี่นะ ที่ลุง ดอกนี้ลุงเพิ่งจะเอามาขยี้ดู กลิ่นหอมๆ แบบไหนไม่รู้ อันเนี้ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เยอะเลยแหละ ไป พามา ตอนนี้พามารีวิวให้ชมเห็ดกันเนาะ ว่าเป็น มีเห็ดอะไรบ้าง แต่จริงๆ แล้วลุงก็ไม่กล้ากินหรอก มีเพื่อนบอกว่ากินได้ แต่ลุงก็ไม่กล้าเลย เงี้ย อย่างเงี้ย ดูสิ ดอกใหญ่เลยเนี่ย เบ้อเริ่มเลยนะ สองดอกเนี่ย กลิ่นหอมๆ ดูสิ นี่นะลุงก็เอาไม้เขี่ยดู เนี่ย ตรงเนี้ย ดอกแข็งๆ หน่อยนะ แข็งๆ หน่อย เหมือนเห็ดผึ้งเลยนะ นี่ น่ารักน่ารักเลย โอ้ เปียกหน่อยนะ เปียกไปหน่อย ไป วันนี้พาชมเห็ด หาดูเห็ดกัน ว่ามีเห็ดอะไรบ้าง ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว ตกปรอยปรอยฝน โอ้ ตายตาย ดูดิเห็ดโคนโคนต้นไม้ เห็ดอันนี้นะเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ ตกลงมาจากต้นไม้ครับก็อยู่บนต้นไม้นะ นี่ <laughs> ดอกใหญ่ๆขาวๆเหมือนฟองน้ำเลยนะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยตอน ยังไม่แก่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ตามโคนๆแบบเนี้ย ไปสักพักจะไปดู ตรงข้างแม่น้ำกัน ว่ามีเห็ดอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนี่ก็ไม่มีอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้ สีขาวๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่เป็น ขาวๆข้างใน เป็นคล้ายๆขี้เถ้าครับ ไปเหยียบเขานะเขาไอโผล่ขึ้นมาแล้ว เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แปลกประหลาด แถวๆนี้ เห็ดแปลกประหลาดเยอะ มาตรงฝั่งข้างแม่น้ำแล้วครับถ้าข้างแม่น้ำ เห็ดอะไรนะเนี่ยไม่ครับมาดูกันเห็ดอะไร นี่ ดูดิ เห็ดมันมีหลายหลากหลายพันหลายชาติหลายนะเยอะมากเลยนะแต่ลุงไม่รู้ว่าเห็ดมีเห็ดอะไรบ้างกินได้บ้างไม่รู้เลยครับ ถ้ารู้ว่ากินได้คงจะดีเนาะ เนี่ย สิ ฝั่งนู้นก็มีเนี่ยไปข้ามรั้วกันนะ ข้ามรั้วดูกัน โอ้ย ฝนตกปล่อยๆอากาศก็เย็นลุงใส่หมวกใส่อะไรนะตอนนี้ลุงพลังหมดเลย เดี๋ยว ตรงนี้ก็เห็ดอะไรนะ นี่เหมือนกัน อันนี้มันคล้ายๆกินได้เห็ดคนนี้ วางไว้ก่อน เห็นไหม อ๋อขามี ถ้าขาเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้ว่ากินได้ไหม เนาะ มาเอาไว้ก่อนด้วย เอาไว้ก่อน เยอะแยะไปหมดเลย ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆ โดนอะไรแค่กินนั่นนะเห็นไหม อย่างเงี้ยคงกินได้เนาะโดนอะไรแค่กินนั่นนะ ไปฝั่งข้ามแม่น้ำก็ น้ำขึ้นเยอะเลยตอนนี้น้ำ ดูดิ เนี่ยถ้าหน้าฝนจะเป็นอย่างเงี้ย ฝนตกปล่อยๆปล่อยๆบางครั้งก็หิมะตกด้วย บางครั้งบางวันนะ เนี่ยประมาณ 6-7 องศาครับตอนนี้ ให้ลุงเอาดอกต้นไม้มาลงไว้ดิกำลังเป็นดอกแล้ว โดน สัตว์ป่ามาดึงไปกินแล้วใบหนึ่งแล้วนะ ลองเป็นดอก เสกวางมาไปกิน เห็นไหม ขาวๆ นี่คือหมดแล้วนะ ลุงไม่ได้เอามีดมาไว้ ไม่ได้เอาอันไม้มาแคะดูนะ แคะดูว่าเป็น ดูท้องเขาเป็นไงบ้างเห็ดอันนี้ โอ้ อันนี้คงคล้ายๆ เห็ดกินได้นี่ เห็ดแบบพันธุ์เล็กนี่ ท้องสีชมพูเงี้ย ก็คงเรียกว่า field mushroom field mushroom ไป มาฝั่งนี้กัน มาดูสิ โอ้โห สีส้ม สีเหลืองกองเต็มหมดเลย ทุกคน มาดูกัน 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 เยอะมาก เห็ดอะไร เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ เห็นไหมนั่น สีส้มๆ ข้างหน้านั้นน่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้โห เวลาดอกเขาเล็กๆ นะ จะน่ารัก น่ารักมากเลย ดูสิ อลังการ ออกตามโคนไม้น่ะ ตามโคนไม้นะ ตามโคนไม้ ไม้แห้ง แห้ง แห้งตายแล้วอย่างเงี้ย โอ้ กินได้มั้ง เก็บได้เป็นตะกร้านะ จะกินได้เงี้ย โอ้ สวยงามนะ นี่สิ ตอนเขาเด็กยังไม่แก่นะ ได้ขนาดนี้ นี่สวยงามมากเลย อะไรเนาะ กินได้ไหม นี่แบบนี้ ลักษณะของเขา แข็งแข็งนะ ดอกมันแข็งแข็ง ดมกลิ่นหน่อยดิ กลิ่นเป็นไง ขาเป็นเส้นเส้น เส้นเส้น กลิ่นหอม คล้ายๆ กลิ่นเห็ด เห็ดตอ เห็ดโคนที่เมืองไทยอะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เหมือนเลย แต่ทำไมเยอะมากอย่างเงี้ย เยอะจริงๆ นี่ เสร็จนี่คนละพัน แบบนี้คนละพัน โอ้ อลังการงานสร้างทุกคนดูสิ อันนี้สัตว์ โดนสัตว์ป่าแคะออกมาแล้วเนี่ย นี่ นี่ โอ้โห สิ ทำต้มยำเนาะ โอ้ย <laughs> อยากกินจังเลย ทำต้มยำนะ ซดน้ำแซ่บๆ นะ ให้กินได้เนาะ ต้องกินดี ลองนี้ดิ มาสะออนเห็ด สะออนเห็ด สะออนเห็ด โอ้ เก็บหมดเลย ถ้ารู้ว่ากินได้ ถ้าเรียนรู้ว่ากินได้นะ ลุงเอาไปทำแล้วนะ ทำต้มยำทำผัดอะไรกินได้นะ กลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอมดี กลิ่นหอม หอมมันกลิ่นเห็ดโคนเลย เอ้ย เสียดาย ยังไม่รู้ว่ากินได้กินไม่ได้ สะออน ไป โอ้ ดูกัน <laughs> พอแล้วเนาะ อยากกินก็กินไม่ได้ บรรยากาศที่ไร่นะครับ ที่ไร่ นี่ ตกปรอยๆ ฝน ไปเลย ไป ไอ้ตรงนี้มันคล้ายๆ เห็ดนั่นเนาะ เหมือนอะไรแต่ไม่ใช่ ที่เมืองไทยมันเห็ดเพาะ เห็ดอะไรนะ นี่ อุ้ย เอ้ย ยิงปืนใส่ด้วย ไม่กล้าจับ อันตราย <laughs> ยิงพ่นขี้เถ้าใส่ ไป บรรยากาศที่ไร่ครับ ไม่มีอะไรมาก พาชมเห็ดกัน ท่ามกลางฝนตกปรอยๆ หนาวก็หนาว ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป ไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ